สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Yakinori ที่จะมาเล่าเรื่องราว นิทานตำนานน่ารู้กันอีกเช่นเคย วันนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องราวในเมืองไทยเมื่อ 200 ปีก่อน เกี่ยวกับบุคคลสำคัญ2คนที่เขาว่ากันว่าช่างเกิดมาด้วยความแปลกประหลาด เพราะเมื่อเกิดมานั้นดันมีส่วนหน้าอกกับตับติดกันอยู่ แถมเทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยนั้นก็ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการผ่าตัดแยกร่างเสียด้วย แต่รู้ไหมคะว่าพวกเขาก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ยาวมาจนถึง 63 ปี แถมมีลูกมีหลานมากมาย พูดมาขนาดนี้แล้วคงรู้กันแล้วสินะคะ ว่าฉันกำลังมาเล่าเรื่องราวของแฝดสยามอินจัน นายอินและนายจันเป็นชาวสมุทรสงครามค่ะ เป็นคนไทยมีเชื้อสายจีน เกิดมาเมื่อปี 2354 หรือเมื่อประมาณ 200 กว่าปีที่แล้ว ประมาณช่วงรัชกาลที่ 2 ค่ะ แต่ตอนที่เกิดมานั้นทั้งสองคนเนี่ยมีแผ่นหน้าอกที่ติดกันอยู่ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันบิดเป็นเกลียวอยู่นะคะ คุณแม่เขาเนี่ยก็ต้องคอยจับหมุนให้หัวกับขาของเขากลับมาอยู่ในด้านเดียวกัน ตอนนั้นยังไม่มีประวัติเด็กที่เกิดมามีลักษณะแบบนี้มาก่อนเลย ก็เลยถูกทางการนะคะ จับประหารชีวิตเนื่องจากอาจจะเป็นตัวกาลกินีนำพาความโชคร้ายสู่ประเทศชาติได้ แต่พอวันเวลาผ่านไปกลับไม่มีสิ่งเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นเลย โทษนั้นก็เลยได้รับการยกเลิก ซึ่งถ้ามองกันจริงๆ ก็ไม่มีใครเลือกเกิดได้หรอกเนาะ จะจับประหารนี่มันก็เกินไปอ่ะ นายอินและนายจันก็เลยใช้ชีวิตเติบโตมา เมื่อโตขึ้นทั้งสองก็ขยันช่วยเหลือแม่ ทั้งจับปลาขายน้ำมันมะพร้าวทำไข่เค็ม จนได้มีโอกาสเข้าเฝ้ากษัตริย์ด้วย ซึ่งตอนนั้นก็เข้าสู่รัชกาลที่ 3 แล้ว จนนายอินและนายจันอายุถึง 18 ปี ก็ได้มีโอกาสไปโชว์ตัวที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยพ่อค้าที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย ทั้งที่ไม่เคยมีใครในสยามรู้มาก่อนเลยว่า อเมริกาเนี่ยมันเป็นยังไง โดยพ่อค้านะคะเขาก็ทำสัญญากับนายอินและนายจันว่าเนี่ยสัญญานี้จะมีการสิ้นสุดลงเมื่อทั้งคู่อายุครบ 20 ปีนะ ในช่วง 2 ปีนั้นทั้งคู่ก็ได้รับส่วนแบ่งค่าตอบแทนเป็นอย่างดี แม้จะมีบางครั้งก็อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่เมื่อพ้น 2 ปีตามสัญญา ทั้งคู่ก็เป็นอิสระ แล้วก็เปิดการแสดงเอง แถมได้แสดงไปทั่วสหรัฐอเมริกาเลย จนถึงอายุ 28 ปี ก็ได้เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนสัญชาติเป็นอเมริกัน โดยมีชื่อว่า อิงแอนชางบังเกอร์ พร้อมกับได้แต่งงานกับหญิงชาวอเมริกันด้วย นายอินสมรสกับซาร่า และนายจันสมรสกับอเดเลียสแถมทั้งคู่นะคะก็ต่างมีลูกด้วยกัน จันเนี่ยมีลูกถึง10คนส่วนนายอินมีลูก11คนเลยโอ้โหไม่รู้ว่าทำกินท่าไหนเหมือนกันนะ ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตในต่างประเทศนั้นก็มีความพยายามหลายครั้งเลยค่ะจากหลายๆบุคคลที่จะอยากจะผ่าตัด แยกร่างของทั้งคู่ออกจากกันแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้มีใครนะคะที่ดำเนินการเรื่องนี้จริงๆในบันทึกเนี่ยเขาก็ระบุไว้ว่านายจันคนที่เป็นคนน้องนะคะก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนมากๆเลยชอบดื่มสุราในขณะที่นายอินผู้เป็นพี่ กลับมีนิสัยตรงกันข้ามนะคะเขาค่อนข้างที่จะสุขุมใจเย็นแล้วก็ไม่ดื่มสุราเลยทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหาชกต่อยกันด้วยนะคะและจากการที่นายจันผู้เป็นน้องเนี่ยดื่มสุราบ่อยมากเลยก็ทำให้เขาเนี่ยมีโรคหลายโรคอยู่ในตัวจนวันที่ 17 มกราคม ปี 2417 นายจันก็เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวายจากนั้น 2 ชั่วโมงถัดมานายอินก็ต้องเสียชีวิตตามไปด้วยเนื่องจากการชันสูตรเนี่ยเขาก็ได้ลงความเห็นกันไว้ว่านายอินนะคะต้องสูญเสียเม็ดเลือดแดงให้นายจันที่เสียชีวิตไปแล้วผ่านทางเนื้อที่เชื่อมกันที่อกทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตในขณะที่มีอายุได้ 63 ปีหลายคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าฝาแฝดนี่มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะแล้วทำไมบางทีก็มีแฝดที่หน้าเหมือนกันบางทีก็มีแฝดที่หน้าไม่เหมือนกันแล้วทำไมถึงมีแฝดที่ตัวติดกันโผล่มาด้วยนะวันนี้ Yakinori ก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาบอกค่ะเนื่องจากในปัจจุบันไม่ได้เหมือน200 ปีที่แล้วแล้วนะเรามีทั้งเทคโนโลยีและความรู้ทำให้ทราบว่าฝาแฝดนั้นมีหลายรูปแบบค่ะแบบแรกนะคะก็จะเป็นเด็กแฝดที่เกิดจากการปฏิสนธิจากไข่ใบเดียวกันเมื่ออสุจิเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ในตัวของแม่ ไข่เนี่ยดันแบ่งตัวออกเป็น2ส่วนตั้งแต่ 3-4 วันแรกทำให้เจ้าไข่2ใบเนี้ยต่างเติบโตมากลายเป็นแฝดหน้าเหมือนกันเป๊ะๆเพราะต้นกำเนิดมาจากไข่ใบเดียวกันนั่นเองแต่ถ้า2ใบเนี้ยแยกกันอย่างไม่สมบูรณ์ก็จะทำให้เกิดมามีอวัยวะบางอย่างที่ยังเชื่อมกันอยู่เหมือนฝาแฝดอินกับจันนั่นเองแบบที่2นะคะก็คือเด็กแฝดที่เกิดจากการปฏิสนธิจากไข่คนละใบอาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เนี่ยมีความสมบูรณ์ของไข่มากกว่า1ใบ เมื่ออสุจิเดินทางไปถึงต่างคนก็ต่างเข้าไปในไข่ของแต่ละใบทำให้มีการเกิดปฏิสนธิไข่พร้อมๆกัน ซึ่งด้วยความเป็นไข่คนละใบหน้าตาก็เลยต่างกันและเพศก็อาจจะต่างกันไปด้วยได้เจ้าของสถิติ Guinness World Record ก็คือคุณแม่ชาวรัสเซียค่ะที่มีลูกถึง 69 คนตั้งครรภ์ทั้งหมด 27 ครั้งเป็นแฝด2 16 ครั้งและแฝด3 7 ครั้งแล้วยังมีแฝด4อีก 3 ครั้งโอ้โห รวมเป็น 65 คน แปลว่าอีก 4 คนอาจจะไม่ได้เป็นแฝดนะคะ แต่ก็แบบนะ โอ้ my god ตกใจแรงมาก และนี่ก็เป็นเรื่องราวจริงจากเหตุการณ์จริงของการมีฝาแฝดนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ ที่สามารถฉีดกระตุ้นเร่งไข่ให้ไข่ตก ก็อาจจะทำให้มีฝาแฝดอีกหลายคู่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่ถ้าถามว่าหากเป็นคุณล่ะ คุณจะอยากมีลูกแฝดหรืออยากมีเพื่อนที่เป็นฝาแฝดบ้างไหม ไหนลองคอมเมนต์บอกฉันหน่อยนะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจเล็กๆ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว ไว้ใครอยากจะให้เล่าเรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย